เวนเจียน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รอบ หกจุดห้า Abugarcia เบรก แปด กิโล สำหรับงานใต้น้ำเนี่ยดู ผลงาน นี่ผมใช้เป็น spinnerbait ก็รอบ หกจุดห้า ก็ใช้พวกงาน spinnerbait งาน spoon หรือว่างานพวกกระดี่ใต้น้ำเหมาะกับงานแน่นอนเวนเจียน Abugarcia สุดยอดไปเลย สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำรอก Abugarcia ตัวใหม่เวนเจียนรอบ หกจุดห้า เป็นเฟืองทองเหลืองมีทั้งหมดห้าลูกปืนเบรก หกจุดแปด กิโลเม็ดนวงเป็นนวงแม่เหล็กนะครับมีมีเก้าเม็ดนะครับตัวนี้ก็ สำหรับงานใต้น้ำนะครับน่าจะใช้งานได้ดีตัวนี้เราเป็นใช้เป็น spinnerbait นะผมจะลองตีพวกปลาจิบผมสังเกตว่ามันมีปลาจิบอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นช่อนหรือชะโดนะครับมันจิบห่างๆแถวนี้นะลองใช้งานดูว่าจะมีผลงานกับเวนเจียนตัวนี้หรือเปล่านะครับ ดู ไปย้อนย้อนย้อน เป็นชะโดวิ่งแบบนี้ ชะโดแน่นอนครับ โอ้ไซส์ดีด้วยนะเนี่ย ไซส์ไม่เล็กนะบอกก่อน เนี่ย ไซส์ดีทีเดียวเลยเนี่ย บี สาม นะทำงานอีกแล้ว กับหมาย มูลบนมูลบนโห ชะโดไซส์มันสักโลครึ่งนะตัวนี้ บี สาม บี สาม กำลังเหมาะเลยเพราะว่าปลาที่นี่มันไซส์เล็กค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับกัดดีด้วยนะครับผมใช้วิธีเกี่ยวนอนยางมันจะจะฮุกต้นนอนยางเป็นหลักนะครับถ้าเราไม่เกี่ยวเนี่ยมันจะกัดใบนะครับ โดน อุ้ย หลุด ใหญ่ด้วยโอ้ ง้างสมัง ไม่ง้างนะโอ้ หลุดได้ไงเนี่ยอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ไม่ง้างไม่ง้าง ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมแกะออกจากซองเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราใช้คือเป็นหนอนยางนะครับใช้คู่กันนะครับสาเหตุทำไมถึงใช้คู่กันก็คืองาน spinnerbait อ่ะมันเป็นใบนะเป็นงานใบซึ่งปลามันชอบกัดไปนะครับเราก็หาเป้าให้มันนิดนึงสำหรับให้มันกัดตัวเบ็ดเป็นหลักนะครับตัวนี้มันจะมีเงี้ยงนะของเรามีเงี้ยง นะครับ กับหนอนยางวิธีใส่ก็คือวัดนิดนึงครับหนอนยางแต่ละไซส์ที่เราซื้อมามันไม่เท่ากันนะอันนี้มันค่อนข้างจะเป็นไซส์ประมาณ หกเจ็ดเซนนะครับผมก็จะวัดประมาณนี้ นะครับ ทำให้ลักษณะปลายหางมันอยู่ปลายตัวเบ็ดพอดีซึ่งหนอนยางมันจะเลยมานิดหนึ่งผมก็จะตัดออก ประมาณหนึ่งเซนนะตัวนี้ ตัดออกเสร็จปั๊บผมก็เกี่ยวนะครับ วิธีเกี่ยวหนอนยางก็ง่ายๆครับผมก็พยายามจะเอาปลายเนี่ยมาอยู่ตรงโค้งนะผมจะเกี่ยวนี้ ให้มันลงปลายพอดี นะครับลักษณะหนอนยางกับตัวเบ็ดเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นเป้าสำหรับให้ปลามากัดตรงนี้นะครับ โอเคว่า ดูว่าสีนี้มันจะกัดไหมนะครับเมื่อกี้เราใช้อีกสีหนึ่งนะ ครับตอนนี้ผมก็ได้ผลงานจากรอกเวนเจนมาแล้วหนึ่งตัวนะครับตอนนี้เราใส่ใส่ P ค่าย Temkham เป็น พี สอง นะสำหรับพวกงานใต้น้ำงานที่ไม่ต้องการอุปสรรคเยอะก็ใส่ พี สอง นะครับตอนนี้ ตัวใหม่ที่เราเพิ่งเกี่ยวไปนะลอง test ดูครับ ตอนนี้เราหาปลาจิบวิธีตี spinnerbait คือตอนนี้มันเป็นลานๆหน่อยผมสังเกตว่าพื้นมันก็ไม่ค่อยมีสว่างนะแต่ว่ามันก็มีบ้างนะครับสำหรับเหมาะสำหรับงาน spinnerbait พวกนี้มากเลย แล้วปลามันก็จิบนะครับผมก็พยายามดูว่าตำแหน่งที่มันจิบเยอะๆผมจะปล่อยตกตรงพื้นแล้วเคาะจะช้านะครับตะกี้มันกัดจังหวะแบบเคาะจะช้าจริงๆนะครับ กัดตุ้ยเลยติดเลยวะ ขึ้นมาสิ โอ้ใหญ่ด้วยเนี่ย เนี่ยไม่เล็กนะเนี่ย โอ้ โห โหไม่เล็กนะเนี่ย ดูไซส์ก่อน มีสามแน่นอนตัวเนี้ย โอ้ หักคอแล้ว เนี่ย <laughs> ใหญ่เนี่ย โอ้โห Spinnerbait บี สาม กัดดีมากกัดเป็นสิบเลยแต่ว่ากัดติดไม่ติดบ้าง โอ้ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยตั้งแต่ได้มานะครับ ก็มันจะจิบจิบเบาๆผมก็ คอช้าๆให้มันเลาะพื้นเป็นหลักกัดตึ้งเลยครับ ชะโด เขื่อนมูลบนนะครับ สุดยอดเลยนะครับโอเคครับ Spinnerbait บี สาม เพิ่งแกะออกจากซองใหม่ๆได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับหมายที่นี่ผมลองไล่ดูคอจะช้าไปหลักนะเคาะถ้ามันติดพื้นเนื้อเคาะหน่อยๆแล้วคอจะช้าปลามันเข้ามากัดเลยทันทีนะครับ หมายแบบนี้เหมาะมากเลยครับสำหรับงาน spinnerbait นะผมบอกเลย ตอนนี้ปลามันจิบถ้วยหมดผมสังเกตที่มันจิบหนาๆตัวแล้วก็ตีลงไป นะครับ อยู่อยู่ซ้ำด้วยซ้ำด้วย ใส่โคตรเต็มมือบอกก่อน ไม่เล็กนะเดี๋ยวก่อน ไม่เล็กเลย พี สอง พี สอง กับงานประปาอย่างเงี้ยไว้ใช้ได้โอ้โหไม่เล็กนะ เนี่ยไม่เล็กนะตัวเนี้ย เนี่ย มีสามโลนะเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย เนี่ย สองสองครึ่งถึงสามโลเลยตัวเนี้ย กัดซ้ำด้วยเนี่ย เข้าปากนะเข้าปาก โอ้หลุดเลย เนี่ยไซส์สามโลเนี่ย เหยื่อเข้ากระชังบิดทันทีนะครับแต่ว่างานพวกงานลวดมันบิดอยู่แล้วนะเราก็ดัดคืนครับค่อยๆแต่งนะครับ ค่อยแต่งคืนนะครับดัดทีละส่วน นะครับใจเย็น ค่อยๆตัด ส่วนมากมันก็จะเป็นที่ลวดนี่ครับ ตัดดูแบบแนวนี้นะครับแนวนี้นะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้ งานลวด มาดูปลากันนิดหนึ่ง โอ้โหโดดตกไข่ทอง เนี่ยประมาณสักสองครึ่งนี้ได้อยู่นะครับสองครึ่ง กัดดูมากกัดซ้ำด้วยนะกัดซ้ำด้วยข้อช้าๆ กัดซ้ำด้วย